ร่วมส่งกำลังใจให้กับพลทหารธนพัฒน์หุยวันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี อำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษ น้องเป็นทหารเกณฑ์รุ่นปีที่ผ่านมา ได้อาสารับใช้ชาติด้วยความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมและภาคภูมิใจ เมื่อคืนที่ผ่านมาได้รับบาดเจ็บจากแรงระเบิด ส่งผลให้ต้องสูญเสียขาซ้ายและเข้ารับการผ่าตัดเมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว ในวันนี้แม่ทัพภาคที่สองมีกำหนดเดินทางเข้าเยี่ยมให้กำลังใจน้องเป็นการส่วนตัว อดีตแม่ทัพภาคที่สองซัดกัมพูชา ลอบวางระเบิด เนิน สี่แปดหนึ่ง ทหารไทยลาดตระเวน พลาดเหยียบกับระเบิด เจ็บสาม ชี้เขมรผิดสัญญาออตตาวาซ้ำซาก เผยทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเหยียบที่ช่องบก เป็นของใหม่จากรัสเซีย ชี้การตรวจจับทำได้ยาก ก่อนหน้านี้ทหารได้ลาดตระเวน เจาะเส้นทางต้นพญาสัตบรรณไปยังฐานปฏิบัติการตัวที พบวัตถุระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวนหนึ่งลูก และอีกหนึ่งจุดพบจำนวนสามลูก จึงทำการถอนตัว ไม่สามารถเคลื่อนต่อไปได้ จนสุดท้ายแล้วเมื่อคืนวันที่ สิบหก กรกฎาคม ทหารได้ตรวจลาดตระเวนตามปกติ และได้เจอเข้ากับทุ่นระเบิด จนทำให้ทหารทั้งสามนายได้รับบาดเจ็บตามข่าว